อกุศลของเขานะคะ
ครับ
เราไม่เดือดร้อนค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกุศลเมื่อไหร่ไม่เดือดร้อนไม่พลอยเป็นอกุศลไปด้วย เพราะฉะนั้นใครกล่าวอย่างไรด้วยจิตประเภทใด ถ้าเป็นอกุศลจิตก็ไม่ใช่เราเป็นอกุศลจิตแต่เขาเป็นอกุศลจิต รู้ไหมว่าขณะนั้นนะคะเป็นธรรมะที่ควรละ ใครจะกล่าวว่าอย่างไรนะคะก็เป็นอกุศลของบุคคลนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่กล่าวร้ายเดนแต่ว่าเดนไม่ได้เดือดร้อนเลยนะคะเพราะอกุศลของเขาจะมาทำให้เดนเดือดร้อนได้ยังไง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้ละอกุศล ความเดือดร้อนใจก็เป็นอกุศลเพราะฉะนั้นถ้าประพฤติปฏิบัติตามนะคะเพราะรู้คุณว่าทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ไม่เดือดร้อน ไม่มีเราแต่เป็นธรรมะและขณะนั้นธรรมะอะไร ถ้าธรรมะที่เป็นอกุศลของคนว่าแต่ใครที่เดือดร้อนนั้นเป็นอกุศลของคนนั้นแหละเพราะฉะนั้นไม่ควรมีอกุศล อกุศลเป็นสิ่งที่ควรละ เพราะฉะนั้นค่อยๆประพฤติตามคำของพระองค์โดยไม่เดือดร้อนค่ะ